อากาศยามเช้ามาฟังเสียงนกเขาก่อนเด้อ เห็นไหม
ลูกแต่ก็น่าลูก เคยไปนึกเท่าละ ขึ้นไปขึ้นไป
อ๋อ
จ๋า อย่าดูไปดูดูตาที่สันตาเราชื่อหน่อยจะช่วยใจอ่ะ
อ๋อ
เด็กเคยมีเกียร์เกียร์เลยเด็กตู้เดี๋ยวนะ
อ๋อโอ้นี่ลูกไก่ครับวันนี้ก็เช้าวันนี้ก็แวะมาที่บ้านลุงเพลินนะครับ ก็มาดู นี่เครื่องฟักไข่ลุงเพลินนะครับเดี๋ยวดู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 ตรงนี้ก่อน อันเนี้ย
ตัว
มีมีชาร์จโทรศัพท์ด้วย
ไม้พัดลม
เอาพัดลม
ไอไอตัว ตัดแต่พัดลมมันเล็กไงเราก็ต้องใช้ตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวมาดูตรงนี้นี่สวิตช์นี้ เป็นยังไงใช้ใช้
การการการปรับไฟให้มัน คือมันจะช่วยประหยัดไฟอ่ะ
อ๋อครับ
ปกติมันเป็นร้อยวัตต์เรามาลดให้เหลือแค่ประมาณ สี่สิบหรือห้าสิบก็มันก็หลอดจะไม่ขาดด้วย
สี่สิบเนาะ แล้วไปหาซื้อที่ไหนเนี่ย
เอ่อบ้านบ้านคุณออสครับ <laughs> ว่าจะไปเอาอีกตัวไปไปไปใส่ในในให้มันอุ่นลูกไก่เพราะช่วงนี้มันหนาวแล้วไง
<laughs> พอแล้วมั้งผมหาไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ใช่วันนั้นมีอยู่ป่ะ
<laughs> มัน มีอยู่ แล้วแล้วแล้วเครื่องนี้ล่ะ
ไอ เครื่องนี้บอกนี่ตัววัดอุณหภูมิของเขาเรียกอะไรนะ ไอ
อะไรวัดอุณหภูมิความร้อน
ความร้อนของ
อ่า แล้วความชื้นล่ะ
ความความชื้นตัวตัวนี้ไม่มีนะว่าจะจะลงตัวใหม่อยู่
แล้วแล้วความชื้นอยู่ตรงไหนที่วัดความชื้น
ไม่มีไอ้ปลอดไม้อันนี้มันซื้อมา
ใช้แบบนี้เหรอ
เล่นเฉย
เอานึกว่านึกว่าใช้ตัวนี้ได้
มันหลุด
เนี่ย
ปกติมันอยู่ข้างในแล้วมันหลุดเลยเอาออกมา
อ๋อ
ปกติมันจะอยู่ตรงกระจกนี่แหละแต่อยู่ข้างใน
อ่าแล้วแล้ว แล้วแล้วเวลาเราวัดอุณหภูมิเราจะทำยังไงอะ
ไหนก็
ความชื้นอะ
ไม่มันไม่มีไงก็ปล่อยปล่อยไป
อ้าวแล้วไข่มันไม่เสียบ่
น่าจะไม่นะนี่ออกนี่ชุดที่สามแล้วนี่
บ่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างในครับ
ก็ แต่ตู้นี้มันเล็กว่าจะทำตู้ใหม่ยังไม่ได้ขยายเลยเพราะไข่มันยังอยู่
ก็
ยังไม่มีเวลาเลย
โอ้นี่ออกมาเยอะนะเนี่ย
ก็ชุดนี้ก็ประมาณทั้งไข่ที่ยังไม่ออกมาก็ประมาณห้าสิบฟองเพราะตู้มันใส่ได้แค่นี้เอง
<laughs>
ก็ดูอยู่ยังอยู่เต็มเลยนะ
โอ้นี่เขาใช้พัดลมแบบนี้อ๋อใช้พัดลมไอ
ไอ้
เป่าความร้อนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ
ไอ้ เออก็เห็นมันก็ของที่มันไม่เสียแต่เขาไม่ใช้เราก็เลยเอามาใช้
เอาแล้ว แล้วไข่ใส่ได้กี่ฟองเนี่ย
ประมาณอันนี้ห้าสิบฟองเต็มที่ไม่ถึงหรอกดูไปอ่ะ
โอ้แต่ร้อนมากนะนี่
ก็ตัวนี้ลดเอาลดเอาตัวนี้ก็มันสามสิบ
ในลองลองรีไฟดูสิ
นี่
เออเนาะ
ไอ้ตัวนี้ มันลดแล้ว
เอาให้ดับสิ
เอาก็ดับปิดเลยก็ได้
อายะเออแน่นอนนี่ แม่มาจาก
ปิดแล้ว
มาจากออสซูมนี่
ก็ ดีมากเลยตัวนี้จะช่วยบางทีเราก็เปิดแค่นี้ กว่าจะถึงอุณหภูมิลูกไก่ข้างล่างมันจะมันจะมองเห็นอาหารมันได้กินด้วย
อ๋อ เออเนาะ
นี่มันแคบอย่างนี้เลยนี่ที่ว่าจะทำใหม่ วันนั้นสามสิบตัวแล้วมันออกมาไล่ๆกันเลยมันเต็มบึ๊บเลย
อ๋อออกมาสามสิบตัวพร้อมกันนะ
ครับ ครับมันจะ เพราะว่า มันจะแตกวันละห้าวันละสี่อย่างนี้พอแล้วมันเต็มตรงนี้ไง
นี่วันนี้กี่ตัวเนี่ย
ยังไม่ได้นับเลยประมาณสิบตัวมั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูหน่อยนะลูกไก่ โอ้ลูกไก่แข็งแรงนะเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย จริงๆ
นี่ นี่ครับ ลูกไก่ดูลักษณะแข็งแรงนะครับ
นี่ยัง
วันนี้ก็ผ่านมาก็แวะมาดูลุงเพลินหน่อยครับ แล้วข้างในก็ใส่อาหารให้พร้อมเลย
ครับเพราะว่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ครับลูกไก่เขาแบบมีแต่ตัวแข็งแรงแข็งแรงนะครับเนี่ย แล้วข้างในก็ใส่น้ำ
ก็ใส่น้ำกินเดี๋ยวก็วันนี้วันว่าจะเอาออกวันนี้แหละเพราะมันดูไปมันแข็งแรงแล้วมันจิกกินได้อยู่
อันอันนี้อันนี้ ได้ได้สองวันหรือยัง
สามวันแล้วแต่วันวันนี้มันหนาวเลยไม่เอาออกเดี๋ยวมันหนาว
อ๋อ อ๋อ เมื่อคืนฝนตกหรือเปล่า
ไม่ไม่น้ำค้างเต็มบึ๊บเลย ก็เลยเออไม่ไม่เอาออกดีกว่า
นี่ครับ ตู้แช่น้ำแข็งนะครับนี่ ไม่ธรรมดา <laughs> ไอเดียนะครับ
ของของ ของเก่าเอาเราเอามามาทำแต่แต่มันเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเพื่อนว่าตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อนให้กับโน้ตบุ๊กนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูชัดๆนะครับ เป็นพัดลม ห้าโวลต์นะครับนี่ครับ ใช้กับเครื่องอ่า นี่ครับที่ชาร์จโทรศัพท์แบบนี้อันนี้ไปไปเอาของใครมา อย่าบอกว่าไป <laughs>
ไม่ทุกวันนี้มันเยอะมากไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อ เดี๋ยว
โทรศัพท์มันเกลื่อน
เดี๋ยว
โอ้ยยังโอ้ยยังโสด
เอาบอก
ยังโสดแต่ไม่มีลูกมีเมียคนโสดนะ
เอา <laughs> ไม่ไม่ธรรมดา คนโสดต้องนอนกระท่อมอย่างนี้ใช่ไหม
เอาก็เราเอา
แล้วแล้วตรงนี้ล่ะ
ไอ้ตัวใส่น้ำน้ำคือเราต้องใส่น้ำดูที่มันสกปรกอย่างนี้แหละถึงว่า
โอ้แล้ว แล้ว โอ้ทำไมลุงเพลินไม่ไม่ถ่ายน้ำบ้างอ่ะ
ก็ ก็ว่าวันนี้เลยเพราะว่าเมื่อวานไก่มันเพิ่งเอาลงมาไง
อ่ะ
ปกติไก่มันต้องอยู่ข้างล่างน้ำมันอยู่ข้างบนมันถึงจะสะอาด
เออใช่ เนี่ย
ก็เลยว่าทำผิดก็เลยว่าเอาตัวนั้นมาทำใหม่ไง
อ๋อจะไปเอาถังมาใหม่แต่
เออ เอาเอาใหญ่กว่านี้
เราจะเอาถังใหญ่กว่านี้
ครับเพราะว่ามันจะได้หลายฟองหน่อย
แล้วถังที่ดูวันนั้นน่ะ
ก็เอาไปคืนแล้ว
<laughs> ก็ลุงเพลินมีร้านค้าอยู่ที่สี่แยกทมอด้วยนะครับ ก็
ไม่ปกติจะลดไป
ถังอันไหนที่ไม่ใช้ก็จะเอามาทำแบบนี้นะครับเนี่ยครับ
ครับ คือมาดัดแปลง
แล้วแล้วมันตัวนี้ดึงออกได้ไหม
ได้นะแต่แต่ต้องยก
อ๋อต้องยกเอาไม่ไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ่าเพราะ ว่าใส่ให้มันแน่นเลยนะนี่
อ๋อแล้วไม่ทำเหมือนลิ้นชักดึงออกมาได้
ตอนแรกว่าจะทำอย่างนั้นแหละแต่ว่า มันมันมันยุ่งยากเลยแค่แค่ไข่แค่นี้เราเราไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเรารอรอดูตู้ใหม่ก่อน
อ๋อ
ก็ไข่มันเยอะไง
นี่ครับเพื่อนๆนี่ไม่มีตัววัดอุณหภูมิความชื้นเลยนะครับ แต่ลูกไก่ก็ยังฟักนะ แล้วเจาะรูตรงไหนบ้างเนี่ย
ข้างๆนี่เลยตรงตรงนี้
ไหนเจาะรูประมาณไหน
มันมันเล็กเออแต่แต่มันหลายรูมันไปข้างหลังด้วยแต่แต่ไอ้ตรงนั้น
เล็กๆนี่นะ ตรงนั้นด้วยเปล่า
นั่นใช่ใช่เลยตรงนั้นด้วย ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงพัดลมนี่ตัวหนึ่งคือให้มันดูดนี่นี่ตรงพัดลม
ไหน ก็รูเล็กแค่นี้นะ
เออแต่แต่แต่เห็นมันหลายรูแล้วไงเลยเลยไม่อุดข้างล่างก็เป็นไอ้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 ช่องของระบายน้ำของน้ำแข็งก็เปิดเอาไว้นะแต่มันหลายที่
อ๋อ อ๋อช่องระบายน้ำของน้ำแข็งที่อยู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 ่ฝั่งนู้นเนาะอยู่ข้างล่างเนาะ
อยู่อยู่อยู่ข้างล่างเออแต่แต่ตอนนี้มันอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้มันอยู่ข้างหลัง
ก็ก็เปิดเอาไว้เบิร์ด
เอาเปิดเอาไว้หมดเลย
ครับคือมันหลายรูเลยไม่ได้เจาะรูใหญ่รูเดียวไง
อืม แล้วก็ทำใส่กระจกด้วย
คือมันเอาไว้มองเห็นไง
อ๋อจะได้มองเห็น แล้วใส่ไปยังไงเนี่ย
ก็มีหมายก็เจาะตรงนี้เสร็จก็ตีขอบตีอะไรธรรมดานี่นะก็ให้แต่มันอยู่
อ๋อ แล้วเขียนอะไรเนี่ย
อ๋อไอเอาตู้ลงเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหา
เอาไข่ลงตู้
ครับ
ใช่ไหมเอาไข่เข้าตู้
แต่แต่ชุดนั้นออกหมดแล้ว
เอาออกไปแล้ว
ออกหมดแล้วได้หกสิบกว่าตัวแล้ว
เอา แล้วแล้ว
แล้วขายไปหมดแล้ว
<laughs>
ก็นี่อันนี้ชุดสามแล้วนี่
อ่ะปิดเลย
ตู้นี่น่ะปิดเลยก็
ปิดปิดเลยครับ
มันชอบมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละจะเปิด
ก็มันไม่ไม่
มันมันมองเห็นมันมันสว่าง
เนาะ แต่ดูน่ารักนะครับเนี่ย
นั่นเอาไว้เผื่อเรามองเห็นว่าลูกไก่มันมันมันออกยัง
อืมแล้ววันนี้ให้อาหารไก่หรือยัง
ก็ เรียบร้อยไอ้ไอ้ไอ้เล้าใหญ่แล้วเหลือเล้าเล็กก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนี่ว่าจะทำกับข้าวกินก่อน
อ้าว โอ้อย่าเพิ่งไปดูเลยโอ้อย่าเพิ่งไปทำเลยเดี๋ยวไปดูก่อนไหม
ไปก็ได้เดี๋ยวอันนี้ชุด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 แรก
อันนี้ชุดแรก
ครับ ประมาณ
นี่ได้กี่ตัวเนี่ย
ถึงถึงถึง สิบไหมนี่น่าจะถึงนะ ไม่มีตายสักตัวเลย
ก็ดีนะ
ครับ
แล้วลุงเพลินได้ใช้ยาใช้อะไรไหม
ไม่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 ปลอดสารทั้งหมดเลย
อ๋อปลอดสารนะครับ
ครับ มันเห็นคนแปลกมันจะไม่มากินนะ กุ๊ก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  ไม่มาแล้วเบะเบะเบะไม่มันมัน
เอาไปไหนหมดนะ แล้วเล้าหมูตรงนี้
ก็ จะย้ายจากคอกใหญ่มาไว้นี่หมดไง
เอ้า แล้วเอ้าเห็นมี
เอาก็เอามาไว้นี่แล้วสามเล้าเอ้ยไอ้กรงมันอ่ะ
อ๋อโอ้โอ้
ก็ย้ายมาแล้วไงก็ไก่ก็อยู่นู่น
โอ้นี่ทำไมครับทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับคอกหมูไม่ได้เลี้ยงหมูหลายปีแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มาปลูกผักด้วยแล้วไก่ไม่เขี่ยเหรอ
ไม่ไก่ บอกมันได้เราคุยกันรู้เรื่องไง ไก่เราเนาะ
<laughs> นี่ เหมือนนี่เหมือนผมแล้วเนี่ยเริ่มคุยกับไก่แล้วก็ก็คือ
ก็เขาอยู่คนเดียวก็อยากมีคนมาคุยด้วยเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
ก็มะเขือก็กำลังออกลูกออกนี่
แม่
ไอ้ถั่วไม่มีสารเคมี ก็กวาดเอาขี้ไก่อะไรมาลงทำเป็นปุ๋ย
อืม แต่ก็ดูดีนะถ้ามีน้ำเนี่ย
ก็นี่ รถไปเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อ
รถเสร็จก็ให้ข้าวไก่
แต่ว่าลุงเพลินอยู่คนเดียว
ครับ
เปล่าเปลี่ยวเอกาไหมเนี่ย
ก็ ไม่เท่าไหร่
ไก่มันออกไปแล้วครับนั่น เอาอันนี้ลุงเพลินทำใหม่นะครับอยู่ใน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 เล้าหมูนี่ครับ
มันมันมิดชิดด้วยนะมันไม่ร้อนไม่อะไรแล้วมันไม่ค่อยเกะกะที่นู้นเราแยกออกมา
เอาแล้วลุงเพลินน่าจะทำเล้าหมูเป็นเล้าไก่ไม่ดีเหรอ
ก็นู่นฝั่งฝั่งนู้นไงที่ที่นั่นเลยว่าจะตีเฉพาะตรงนี้จะเป็นลูกไก่แล้วฝั่งนู้นก็
ก็นั่นแหละเนี่ย
จะลงไก่
นั่นแหละเพราะว่าไม่ไม่ได้เลี้ยงหมูมานานแล้วเนี่ย
ครับก็ว่าจะ อันนั้นก็รอยไอ้ไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ตัวที่อยู่ใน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 ตู้
อ๋อ แล้ว
ตัวตัวในตู้เอามาลงนี่
นี่เหมือน เหมือนกับว่ามี มีรอยเคยเอาลงแล้วใช่ไหม
ก็ก็ชุดชุดแรกไง หกสิบตัวแน่นเลยนะนี่หกสิบตัวน่ะ
อืม แล้วใครมาเอาไป
บ้าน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 โคกเพชร
พวกเพชรเรานี่นะ
ครับยายยายแฟนสมัยอ่ะ
อ๋ออย่าตินอย่าตินอ๋อเห็นอย่าตินพูดเหมือนกัน
ยายติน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  อ่าก็ว่า
แล้วในนี้มีกี่ตัวครับเนี่ย
เหลืออยู่ประมาณถึงยี่สิบ
ยี่สิบทางนู้นอีกสิบก็สามสิบ
ครับแล้วกำลังออกอีก
แล้ว แล้วลุงเพลินมีใครจองหรือยังเนี่ย
ยังเลย ก็ก็ยายตินเขาว่าเขาจะเอาอีกเหมือนกันแต่แต่ ไม่รู้เขาจะเอาวันไหน
ก็เห็นยายตินไปหาผมเหมือนกัน
อ๋อเขาเขาน่าจะยังไม่พอมั้ง
ผมผม ผมผมติดติดติดจองอยู่
ยังไม่ได้กวาดเลย
นี่ครับที่ให้อาหารหมูยังอยู่เลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ ไม่ฝั่งนู้นก็จะให้ในในนั้นแหละว่าจะเดี๋ยวปิด
ท่านแหละ ผมว่าเนี่ย มันดีกว่าอันนู้นด้วยนะเนี่ย
เออ
ดูแล้วมันเป็นซีเมนต์นะครับ
แล้วแล้วจะ แบบมันกวาดได้ด้วยเอาเอาแกลบเอาอะไรมาลงเราก็ในกวาดง่ายด้วย
เนี่ยอันอย่างเงี้ยใส่แกลบลงไปแล้วก็ไก่ก็ไข่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใส่ ใส่
ไก่ชอบไข่ตามแนวแบบนี้ครับเนี่ย อันนี้คือลุงเพลินไม่ได้ เลี้ยงหมูมาหลายปีนะครับ ตามที่ผมมาดูก็ ไม่ได้เลี้ยงมานานแล้ว
ก็ว่าจะเปลี่ยนเป็นเล้าไก่
นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นเล้าไก่ผมว่า
ก็
ดีนะแล้วก็ซ่อมแซมซ่อมแซมตรงนี้เพิ่มเติมหน่อย
ทำ
ผมว่าดูดีนะ
ก็ทำแหละแต่ชุดนี้เขามาเอาลูกไก่ไปหมดแล้วไง ก็เลยว่า เดี๋ยวเราถ้าเขาไม่มาเอาเราก็เอามาลงตรงนี้
ครับ
ก็ทำไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเอากรงลูกไก่มาจากไอ้คอกนู้นเอาย้ายมาให้หมดเลย
แล้วปล่อยลงพื้นเลยไม่ดีเหรอ
ท่าน กลัว
กลัวงู
สัตว์ร้ายมันเยอะ
เราก็ล้อมให้มันดีเอาตะข่ายมาล้อม
เออก็ว่าจะเอา
เอาตะข่ายลวดก็ได้เอาแข็งก็ได้เอา
เออเอาแบบแข็งๆหน่อย
ทำไว้ให้ให้ให้เล้าไก่ล็อกหนึ่งเลยลูกไก่ล็อกหนึ่งเลย
เออ
เพราะว่าลุงเพลินเริ่ม ขายดีแล้วนี่
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่
ครับ
เดือนตกเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ก็ เกือบหมื่นนะ
อ่าเห็นไหม ตกเดือนเกือบหมื่นนะครับนี่แค่พ่อลูกไก่นะครับ
ครับ
แล้ว
นี่
ตู้ฟักก็
ก็
ถังน้ำแข็ง
ลงทุนน้อยๆก่อนไม่ไม่มัน
เออ
ให้มันพร้อมกว่านี้ก่อน
นี่ ลงทุนน้อยๆนะครับแต่ว่า เลี้ยงลูกไก่นี่รายได้เกือบหมื่นต่อเดือนนะครับนี่ครับ
โอเคนะ จริงเหรอ
ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบปลอดสารด้วยนะครับ
มันจะ คือ ยาก็มีแค่อะไรเนี่ยไอ้ไอ้ขมๆยาถ่ายก็เอามาแก่ๆมาแช่กับน้ำให้มันกินเป็นยาถ่ายอย่างดีเลย
หมาก หมากแก่หมากหมาก
หมักสุกอ่ะ
ที่คนแก่เขากินนี่นะ
ครับ
หมากสุกแล้วก็มาทำไงมาผ่า
มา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 ผ่ามาผ่าแล้วก็แช่กับน้ำแล้วเอาเอามาใส่ไอ้กระปุกน้ำให้มันกินแต่แยกจากมันต้องมีสองกระปุกนะ จะให้มันกินไอ้ตัวนั้นตลอดขี้ไม่หยุดนะ
บอกไอ้ไอ้หมากแก่นะ
กลัวมันตายอีก เออไหลไหลมากเลย
อ๋อแล้วถ้างั้นเราก็ให้มันสัก หนึ่งวันแล้วก็เอาออก
เออเออเออแต่มันจะมีสองถังเห็นไหมนั่น
อ่าใช่ครับอ๋อ
ถังเล็กใส่มาเก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เออเราแช่แต่เอาแต่น้ำมาใส่เออไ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 อ้นั่นจะเป็นน้ำของหมาแก่คือจะเป็นยาถ่าย
ทางเล็กนะ
เออ
เป็นหมากแก่แช่น้ำ
เออแล้วก็ไอ้ถังใหญ่ก็เป็นน้ำธรรมดา
แล้วก็ปลูกใหญ่ก็น้ำธรรมดา
เออคือว่า
ไม่ได้ใช้ไบโอไม่ไม่ได้ใช้อะไรนะ
ไม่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 เลย
อ๋อโห
ก็ลองดูก็ลองดูหลายครั้งแล้วว่าโอเคไก่เราก็ไม่เห็นมีตายมีอะไรนะ
โหดีมากครับ
ก็ แต่มาใกล้ไม่ได้มันร้องจะกินอย่างเดียวอ่ะ
ก็เราเคยให้มันไง
นั่นแหละนั่นแหละ แต่ฟักอย่างนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งคือแม่ไก่จะไม่เหนื่อย แล้วก็แม่ไก่จะสมบูรณ์มากเลยเพราะมันไม่ได้ฟักพอมันไข่เสร็จเราเอาไข่ออก แล้วไก่มันจะไม่ไม่ต้องฟักไข่คือถ้าฟักไข่มันจะไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมช่วงมันฟัก
ใช่ใช่ ช่วงช่วงฟักแม่ไก่จะไม่ค่อยกินอะไรนะครับ
แล้วกว่าจะจะจะมัน มัน ออกไข่อีกเออมันนานนะแต่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฟักเสร็จ เออกว่ามันจะออกขาดมันนาน ออก
อ้าวเริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มอีกแล้ว
เออ
อ่านี่แหละจึงทำให้ลุงเพลินมีรายได้แบบนี้ใช่ไหม
ครับ คือถ้าเรารอให้มันฟักเองแล้วก็ จนได้ลูกออกมาเรามาเลี้ยงลูกมันอีกโอ้แม่ไก่กว่าจะไข่อีกมันกว่าจะแยกลูกของมันอีกมันช้า
กินเวลาของผมที่ปล่อยไปกินเวลาเกือบสามเดือน
โอ้ย สามเดือนเนาะ
ครับ
ได้ไหมสามเดือนไม่อยู่นะ
ก็สามเดือนอะผมว่าสามเดือนอะ
เออแต่แต่ถ้า
ขนาดตุลูกโตจน
เออ บางแม่ก็ลูกจนจะไข่แม่ยังไม่ปล่อยลูกเนาะกว่ามันจะไข่อีก
ใช่ ใช่ครับ
แต่เราใช้ตู้ฟักนะ
ถ้าเอาออกมา
เดี๋ยวมันก็เริ่ม
ถ้า อ่าถ้าเอาไข่ออกมาเดี๋ยวก็เริ่มใหม่เดี๋ยวก็เริ่มไข่ใหม่
ถ้าสังเกตดูนะ น่าจะไม่ถึงอาทิตย์หรอกนี่ ก็ลูกไข่เต็มอยู่ตามเล้าตามอะไรนั่นนะ
อ๋อ
ที่เราเอาออกมา มันเริ่มไข่ให้อีกแล้ว ครับ
นี่ครับลุงเพลินอยู่ในป่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
โอ้ ไม่ธรรมดาก็เช้าวันนี้ครับนี่ยังเช้ายังเช้าอยู่เลยนะครับ ผมเองก็เพิ่งให้อาหารไก่เสร็จก็ออกมาทำธุระแล้วก็แวะมาหาลุงเพลินนะครับ มาดูว่าตู้ฟักไข่เขาทำยังไงนะครับจาก ตู้แช่น้ำแข็งเนี่ยนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำตู้ใหม่จะ
อ่านี่ครับว่านชักมดลูกนะครับ ลุงเพลินก็ปลูกไว้เหมือนกันนะครับนี่ครับหัวออกแล้วนะครับนี่หัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ที่ผมใช้บำรุงก็คือผมจะตัดต้นนี้ตัดต้นให้กินก่อน แล้วก็ไปบด นี่ครับ โอ้นี่หัวใหญ่แล้วนี่ลุงเพลินนี่ ถ้าเป็นหัวก็ ไม่ต้องใส่เยอะแค่ ถ้าไม่มีเครื่องบดก็ตำนะครับหัวขนาดกำปั้นนี้ก็ตำได้ตั้งหลายมื้อนะ นี่ครับลุงเพลินก็ปลูกไว้ด้วยนะครับ เอาไว้บำรุงแม่ไก่ นี่แหละที่ทำให้แม่ไก่เราไข่ออกเร็ว นะครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ
นั่นก็ เหมือนยานี่ยาของผู้หญิงที่
ใช่ใช่ใช่มันเป็นยาของคนกินนั่นแหละครับแต่ว่า
แต่เอามามามาทำให้ไก่กิน
ครับ
แต่ปริมาณมันจะน้อยกว่า
นี่แหละที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้เสมอว่าที่ผมใช้บางคนอาจจะดูเหมือนว่าผมบ้าแต่ที่จริงแล้วมันใช้ได้ผลจริง <laughs> อ่าแล้ววันนี้นะครับ ผ่านมาก็ แวะมาเยี่ยมชม สวนลุงเพลินอ่าฟาร์มไก่ลุงเพลินนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณลุงเพลินนะครับ อ๋อมีเชอรี่ด้วย เอาชอบเชอรี่ <laughs> ครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงเพลินมากเลยครับขอบคุณลุงเพลินครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าร่ำร่ำรวยรวยนะครับ
ครับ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 ผมครับผม ครับผม